สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันกับผมครับ เข้าครัวกับโน๊ตครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย เห็นหม่องถ่ายทำบ่ครับ หม่องถ่ายทำผม นี่ครับ ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง ตกตั้งแต่ประมาณ 8 โมงครับ 8 โมง 10 นาทีอะ จนตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง พุ้นนะ ฝนตกครับพี่น้อง บ่มีท่าทีว่าสิหยุดเลยนะ แปลงผักน้อยๆ ผมก็เละเลยครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ตกแฮงขนาดเด้ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่ได้ถ่ายทำเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งดอกนะฮะ ครับ มาถ่ายบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง โอ้ย แมงเม่าครับ แมงเม่าบินหลายขนาดนี้ พี่น้องเห็นแมงเม่าบ่ พุ้น พุ้น เบิ่งแหน่ล่ะ เฮ้ย นกเอี้ยงมันมารอกินแมงเม่าครับพี่น้อง นั่นๆๆๆ อ๋อ นกเอี้ยงมันมารอกินแมงเม่าที่มันออกจากไอ้ปลวกไหมครับ โพนปลวกไหม จอมปลวกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ เต็มเลยครับพุ้น อ๋อ มันจะมีพวกนกดักกินนำครับ โอเคครับพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์ครับ ทางบ้านพี่น้องตกบ่ครับ ทางนี้ตกคักตกดี โอเคครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ